สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะ วันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะคะ ที่บิวมาเปิดรายการคนเดียวพอดีว่าน้องแนนคนสวยของบิวอ่ะเขาไปทำภารกิจให้คุณผู้ชมอยู่ แล้วตอนนี้วันนี้บิวก็อยู่กับธรรมชาติกับบรรยากาศต้นไม้สวยๆ ที่ Bangkok Tree House แถวบางน้ำผึ้งนี่เองสมุทรปราการ แต่ก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักที่นี่เรามาแนะนำแขกรับเชิญกันก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่โจ
สวัสดีครับน้องบิวครับ
ค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มาที่นี่ เพราะว่าบังเอิญไปเห็นในหน้าโซเชียลเนี่ยมีคนเขาแชร์ที่นี่กันเยอะมากเลยว่า
ครับ ครับ
เป็นที่เที่ยวที่ใกล้กรุงเทพมากๆ อยู่สมุทรปราการนี่เองบรรยากาศก็ดีชิลแล้วก็ตัวที่พักเนี่ยเท่ๆ
ครับ
เก๋ๆ
แต่ธรรมดาน้องบิวเวลามานี่จะมาเน้นเรื่องทานไม่ใช่เหรอ่
ใช ปกหูใครบอกปกติถ้าบิวมาเนี่ยบิวนู่นเลยอยู่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
โอเคโอเคใช่พี่ก็เลยงงๆเอ๊ะวันนี้มาหาเราได้ยังไง
<laughs> อ่า ก็มีเห็นคนเขาแชร์กันเยอะแล้วบิวก็เอ้ยเคยมาแถวนี้เนี่ยเดี๋ยวมาทำความรู้จักพี่โจ้หน่อยดีกว่า
โอเคโอเค ครับ
ว่าให้แนะนำที่นี่ว่าที่นี่มันเป็นสไตล์ยังไง
ครับ
ที่พักเป็นยังไงบ้างอะค่ะ
ครับคือเป็นเป็นที่พักริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ที่อยู่ใกล้กรุงเทพมาก
ค่ะ
คนจะไม่เชื่อว่าสามารถเดินทางมาโดย บี ที เอส ได้
บี ที เอส อะไรอะคะ
บี ที เอส บางนา
อ๋อบางนาแล้วก็ตั้งเรือมา
บี ที เอส บางนาปุ๊บต่อเรือมาที่ท่าน้ำสัมภวุฒิ
อ่า
ถึงที่หน้าท่าน้ำสัมภวุฒิโทษทีต่อรถมาที่ท่าน้ำสัมภวุฒิ ถึงที่ท่าน้ำสัมภวุฒิต่อเรือข้ามมาถึงเราได้เลย
ถึงตรงหน้าที่พักนี่เลยเหรอคะ
ใช่เลยใช่เลย
อ๋อแต่เมื่อกี้บิวเดินเข้ามาเนอะจากวัดบางน้ำผึ้งนอก
ใช่ หลายมีเรามีวิธีการเดินทางหลายแบบแต่ว่าพยายามที่จะให้ให้ให้คนไม่ใช้รถ
อืม
ให้นั่งเรือให้ขี่จักรยานหรือว่าในกรณีของบิ
อ๋อ
ว
Save the world มากๆ
เดิน
<laughs> ค่ะ แล้วก็บิวเห็นว่าตอนนี้เห็นที่พักมันเป็นสไตล์แบบว่าเป็นยังไงอะเป็นกระจกกระจก
ครับ
มันเขาเรียกว่าสไตล์อะไรคะแบบนี้
ก็คงเป็น modern นะฮะแต่ว่าเราก็พยายามใช้วัสดุชีวภาพก็คือไม้ไม้ไผ่
โมเดิร์น อืม
ไม้ที่ซัดมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา
ลอยมาแล้วเก็บ
ลอยมาเก็บเลยเอามาตกแต่งเยอะๆเพื่อที่จะได้กลมกลืนกับธรรมชาติ
อยู่ใกล้ชิดมากแนบมาก แล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งที่เด็ดมากๆเกี่ยวกับเรื่อง เห็นว่าถ้าเกิดเราเข้าพักที่นี่หนึ่งคืนก็เท่ากับว่าเราจะไปเก็บขยะที่หมู่บ้านหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
คืออะไรคะ
คือเป็นนโยบายที่เรา เห็นถึงปัญหาขยะในแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆ booking ที่เข้ามาเนี่ย
อ่า
เราก็สัญญาไว้ว่าเราจะเก็บขยะหนึ่งกิโล
อ๋ออันนี้เป็นสัญญาใจกับตัวเอง
ใช่
ว่าเออถ้าเกิดมีมีลูกค้าเข้ามาพักหนึ่งคืนเนี่ยเดี๋ยวทางทางรีสอร์ทเนี่ยจะไปเก็บที่หมู่บ้านให้
ขยะหนึ่งกิโล คือไม่ใช่ในหมู่บ้านในพื้นที่ตรงเนี้ยในพื้นที่ตรงเนี้ย
อ๋อค่ะ
คือคืออีกอย่างหนึ่งมันมันมีนัยยะที่สำคัญ คือธรรมดาเนี่ยคนเราจะเห็นว่าธุรกิจเนี่ยมันมีแต่ผลลบต่อ
อืม
ชุมชนต่อสังคม แต่ว่าเรากำลังเปลี่ยนทัศนคติว่าการที่มีธุรกิจมาอยู่ที่นี่เนี่ยมันสามารถทำให้สภาพแวดล้อมดีขึ้นได้
อืม
ยิ่งแขกมาพักเยอะเท่าไหร่
เยอะเท่าไหร่
ยิ่งเก็บขยะได้เยอะเท่านั้น สภาพแวดล้อมแถวนี้ก็ยิ่งสะอาดเท่านั้น
โอ้ยเท่จังเลยอ่ะแนวความคิดเท่มากๆที่เอ่อได้อยู่ที่พักสวยๆบรรยากาศดๆแถมชาวบ้านแถวนี้ก็จะได้มีรายได้ด้วย
อืม อืม ครับ คีรับ
ฮัลโหล ค่ะคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะหน้าที่ที่แนนได้รับในวันนี้นะคะแนนจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูบรรยากาศโดยรอบของที่นี่ พี่บิวเขาบอกไว้ค่ะว่าที่นี่นั้นเน้นเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย โดยบรรยากาศที่เห็นโดยรอบเนี่ยแนนก็จะเห็นเขาเอาเหมือนเป็นขวดน้ำที่ใช้แล้วค่ะ มารีไซเคิลแล้วก็ทำเป็นของตกแต่งที่นี่ แล้วก็นำต้นไม้น่ารักน่ารักเนี่ยใส่ลงไปเดินตามทางก็รู้สึกแบบสดชื่นมากๆเลย แต่นอกจากนั้นคุณผู้ชมคะที่เห็นด้านหลังนี้ เป็น decorate สวยงามเนี่ยไม่ใช่ว่าไปหาซื้อไม้อะไรแบบใหม่ ๆ มาต้องเปลืองทรัพยากรเปลืองเงินนะเขาใช้ไม้ที่เรียกว่าเป็นขยะแล้วเนี่ยของชุมชนเนี้ยเอามาจัดการใหม่แล้วก็กลายเป็น วอลเปเปอร์สวยๆแบบนี้ได้ด้วยคุณผู้ชมคะ เพราะฉะนั้นที่นี่นอกจากจะมีความสวยงามของการออกแบบแล้วเนี่ยแน่นอนเขาเน้นเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย เดี๋ยวแนนพาคุณผู้ชมค่ะ เดินเข้าไปดูบรรยากาศภายในห้องพักกันต่อดีกว่า
บิวเห็นตัวเขาเรียกว่าเป็นบ้านพักเลยดีกว่าเห็นว่ามันเป็นสามชั้นเลยเนี่ยมันมีไอเดียยังไงอะคะคุณโจ้คือสามชั้นนี่มันแบ่งเป็นยังไงบ้างอะคะ
คืออย่างแรกเลยเนี่ยเราเราเราไม่เรียกว่าเป็นห้อง เราไม่เรียกว่าเป็นบ้านพักเราเรียกว่าเป็นรัง
อ่า เป็นรัง
เป็นรัง เนื่องจากเนื่องจากว่าแต่ละห้องเนี่ยจะมีแมลงที่ขอไปอาศัยในแต่ละห้องเป็นรูปแบบของผึ้งมด
รัง อ่า
ผีเสื้อหิ่งห้อย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งรังผึ้ง
รังผึ้ง
รังมด รังหิ่งห้อย รังผีเสื้อ
แล้วก็เป็นรังรัก
เออ ก็ได้นะ ก็ได้นะ
เออก็เทปนี้ไงเราเออ
แล้วแมลงแล้วแมลงรักนี่เราจะใช้ตัวอะไรเป็นสัญลักษณ์อะ
อ่ะอันนี้ก็ต้องคิดอีกแล้ว
แมงลักแมงลักก็
แมงลัก
ไอไอไออ่าขนมที่ที่เม็ดเล็กๆแมงลักแมงลักโอเค
อ๋อ เม็ดแมงลักเออคุณโจก็เล่นไปกับบิวไปเรื่อย
ก็คือก็คือเหตุเลยลืมคำถามเลยเหตุเหตุผลที่เป็นเป็นชั้นๆอย่างนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราอยากที่จะให้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อ่ามีพื้นที่ที่ใช้เครื่องปรับอากาศให้น้อยที่สุดที่จะน้อยได้
อ่า อ๋อ
คือ มีความรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้เครื่องปรับอากาศในห้องน้ำห้องแต่งตัวทางเดิน
อืม
จำกัดการใช้เครื่องปรับอากาศแค่ในส่วนห้องนอน
ห้องนอน
นะครับ อันนี้คือเรื่องแรก เรื่องที่สองคือเรามีความรู้สึกว่าอยากจะให้แขกเนี่ยใช้เวลาอยู่ภายนอกค่อนข้างเยอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงมีระดับชั้นบนที่สำคัญคือชั้นบนที่สามารถที่จะถ้าเป็นฝรั่งอาบแดด ถ้าเป็นคนไทยก็ขึ้นมาดูดาวตอนคืน
ดูดาวว่าบอกแล้วว่าเทปนี้มันเหมาะกับธีมวาเลนไทน์ที่เราจะทำเพื่อให้คู่รัก
เออจริงด้วย
คุณผู้ชมคะที่นี่ต้องบอกว่ามีทั้งหมดเนี่ยคือคุณจ่ายแค่ค่าที่พักหนึ่งคืน คุณได้ห้องพักแบบสามชั้นเลยค่ะ เพราะว่าชั้นแรกที่เห็นเนี่ยที่เป็นห้องน้ำใช่ไหมคะ ขึ้นมาชั้นสองเนี่ยเป็นห้องนอนห้องนี้ซึ่งเหมาะกับธีมวาเลนไทน์มากๆ ห้องน้ำก็ว่าเหมาะกับคู่รักแล้ว ขึ้นมาเจอเตียงแบบนี้นี่แบบว่าถ้ามีคู่รักสักคนนะมาพักด้วยคงจะฟินมากๆเลยอะค่ะ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมีข้างบนชั้นสามเป็นดาดฟ้า ให้คุณได้นอนเล่นกันนอนนับดาวกี่ดวงกี่ดวงก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากเลย ที่พยายามจะเอาเทปนี้เนี่ยออกก่อนวาเลนไทน์เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมโทรมาจองกัน แล้วก็พาคู่รักพาแฟนของคุณหรือว่าสามีแล้วก็ลูกๆเนี่ยมาพักที่นี่ เพราะว่าอยู่ใกล้กรุงเทพแบบมากๆ แต่บรรยากาศเหมือนคุณได้ขับรถไปหลายร้อยกิโลค่ะ นั่งคนนี้นานไม่ได้แล้วค่ะ ถ้านั่งนานๆเนี่ยสงสัยคงไม่ได้กลับไปเจอพี่บิวแน่เลย เอาเป็นว่าเสียสละเดี๋ยวค่อย นอนที่บ้านหรือว่าค่อยโทรจองอีกทีแล้วกันค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวแนนจะกลับไปคุยกับพี่บิวแล้วก็คุณโจอยากถาม ราคาค่ะว่า ราคาเท่าไหร่สวยงามขนาดนี้บรรยากาศดีขนาดนี้ เดี๋ยวกลับไปถามกันค่ะ ขอยิ้มก่อนได้ปะ
บิวเห็นมีเรือนี่คือเรือเรือเรือที่ของรีสอร์ทนี่ไปรับนี่คือเรืออะไรคะเรือข้ามฟากหรือเปล่า
เรือชาวเป็นเรือชาวบ้านฮะ
เรือของชาวบ้านแถวนี้อะคะ
ใช่
ฮัลโหล
อุ๊ย
ขออนุญาต
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสด
ครับ
เนี่ย
ี
คือไปเดินดูที่พักของเขาเนี่ย แต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่มาสวัสดีเจ้าของเลยคุณโจ้ใช่ปะคะ
อืม
ครับผม
คืออย่างนี้คุณโจ้วันนี้แยกหน้าที่การปกติจะยืนสองคนนั่นแหละแต่ว่าวันนี้คืออยากจะไปดูบรรยากาศข้างในแล้วว่ะ
อ่าโอเค อืม
เพราะว่าไม่เคยคิดว่าใกล้กรุงเทพมันจะมีที่พักที่เหมือนต่างจังหวัดแบบขับรถไปไกลๆถึงจะ
อืม
ครับ
เห็นแบบนี้คือเป็นบรรยากาศที่เจ๋งมาก
อืม
เอาเป็นว่าสรุปรายการแล้วใช่ปะนี่คุยไปเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่คุยแล้วบอกแล้วว่านายเป็นหลานล้ามาเป็นยังไงบ้าง
โอเค ก็ชอบสวย คือยอมรับว่าการออกแบบดีไซน์เนี่ย
เออ
มันผสมผสานความเป็น modern กับความเป็น การเขาใช้ไม้เป็นหลักเลยเนาะเราเห็นนะเรามาก็มีกระจกด้วยอย่างเงี้ยทุกอย่างมันมันพอดีอ่ะมันลงตัวแล้วก็ไม่ได้ดูโดดจาก
อืม
ชุมชนมากมันก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าเราอยากจะหาความสงบ ผ่อนคลายบวกกับมีเครื่องอำนวยความสะดวกเนี่ยที่นี่ถือว่าครบเลย
ครับ
นะคะราคาดีกว่าสามชั้นขนาดนี้เนี่ยรังแบบเนี้ยราคาเท่าไหร่ต่อคืน
เริ่มที่สามพันเก้า
สามพันเก้าร้อยบาท
ใช่ครับ
มีอาหารเช้าให้ไหมคะ
มีครับ
อาหารเช้าแบบชุมชนนะ
เอ่อเราที่นี่เนี่ยเราจะไม่พยายามไม่ใช้ส่วนผสมที่เป็นเนื้อสัตว์สักเท่าไหร่
อื
อ่าก็
อืม
ม
ก็จะมีขนมในชุมชนอ่าเป็นขนมปัง ไข่แต่ว่าจะไม่ค่อยเน้นเนื้อสัตว์
อือ อือ
อืม
เน้นการคือเราได้ด้วยชุมชนก็ต้องได้ด้วย
อื
ใช่
ม
นะคะคือเรามาอยู่ไม่ใช่ว่าเราจะไปทำร้ายหรือว่ากลืนกินความเป็นชุมชนแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเราให้โอกาสสร้างรายได้ด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
อืม
นี่คือแนวคิดถูกป่ะ เจ๋งปล่าที่นี่
แต่เป็นยังไงล่ะชอบห้องไหนสุด
ก็ ชอบเอาจริงๆนะชอบห้องน้ำมาก
ว่าแล้วเพราะเห็นมองเนี่ยมันมันเมื่อกี้ยังถามพี่เจ้าอยู่ว่า
มาก ห้องน้ำแบบเกิด
ห้องน้ำมัน outdoor มากเลยอ๋อแนนชอบอย่างนั้น
ไม่ใช่ก็คือวาเลนไทน์ใช่ไหมคุณผู้ชมคือวาเลนไทน์ก็ต้องเป็นที่แบบดู private สำหรับคนสองคนแบบเนี้ยเอ๊ะมีโปรโมชั่นวาเลนไทน์ไหมคะเนี่ยยังไม่
อ๋อ อืม
ไม่มีคือคือวันวันวาเลนไทน์นี่ยังไงเราก็ขายค่อนข้างได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ไม่มีเหรอ
อืม
เนี่ย
อ๋อ
แล้วปีนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะ
ก็จะมีแขก
เอาเป็นว่า
ใช่แล้ว
อืม
รีบจองเข้ามา
เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยอืม
ใช่หยุดยาวศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ่ะ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะใครที่ดูอยู่ก็รีบโทรมาจองว่ารังรักเนี่ยยังเหลืออยู่ไหมนะคะ
ลังรักอืม
วันนี้ขอบคุณคุณโจ้ก่อนนะคะขอบพระคุณมาก
ขอบคุณมากเลยครับน้องแน
ขอบคุณค่
ค่ะ
นครับขอบคุณครับน้องบิวครับ
ะ
นะคะวันนี้พี่บิวคุยมาเยอะแล้วเดี๋ยวนะคะมาที่ปิดรายการเองนะคะรายการแปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะก็สามารถกลับมาติดตามเราได้นะคะเราพาไปทุกที่เลยเนาะเรื่องกินเรื่องเที่ยวเราสองคนพาเซียวตลอดนะจ๊ะ
อืม อืม เอ้ยเหรอ
อ่ะเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ibizchannel ดอท คอม ค่ะรวมถึง manager manager dot co dot th ค่ะแล้วก็พูดคุยกับเราสองคนได้ผ่าน Facebook Facebook slash แปลกใหม่ใหญ่ดังวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่บอกว่าจะพาแนนไป
ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้เอ็นเครดิตอะถ้าถ้าไม่ไกลเดี๋ยวจะพาเดินไปแดดร้อน
ท่าน้ำเห็นแวบ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ๆบาย
ถ้าไปไกลไม่เดินนะมองตรง
ไปเถอะเขารออยู่อะไรนะเขารออะไรที่ท่าน้ำนะ
เราเดินแบบเราเดินทั่วแล้วอะ อะไรก็ไม่รู้ที่เป็นอย่างเงี้ยสมองอะคุณต้องเข้าใจว่ามัน โดนทำร้ายไปเยอะแล้วอะ
แน่เหรอ